สวัสดีค่ะพี่น้องที่หลักสวัสดีวันเสาร์วันหยุดนะคะ วันนี้ก็ได้เจอกันอีกตามสัญญานะคะ บอกพี่น้องไว้ว่าจะเอาเลขวิ่งมาให้เลขวิ่งบนก่อนนะคะ ก็คำนวณได้ดีสุดแล้วค่ะพี่น้องมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าวันนี้เลข คิดว่ายังไงก็ไม่น่าพลาดนะ ถ้าเชื่อใจก็จัดไปถ้าไม่เชื่อใจก็ดูกันไว้เป็นวิทยาทานนะคะ อ่ะเป็นดูเอาไว้ก่อนแล้วก็หรือว่าพี่น้องได้เลขอะไรมาดีกว่านี้ก็จัดกันไปอ่ะมันแล้วแต่ความเชื่อของคนเราเนาะอ่ะไม่เหมือนกันเชื่อไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่พี่น้องแต่ถ้าท่านใดที่ติดตามอาจารย์มาตลอดสิบกว่าปีเนาะสิบเอ็ดปีเข้าปีที่สิบเอ็ดแล้ววันเนี้ยงวดนี้เนาะหกแปดแล้วอะ อ่าเสร็จแล้วก็พี่น้องที่ตามอยู่แล้วก็พี่น้องที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะอ่าพี่มีพี่น้องหลายท่านนะเข้ามาบอกว่าอ่าก็เขาก็ช่วยแนะนำด้วยถ้าเขาบอกว่าเล่นกับของอาจารย์เนี่ยเล่นให้ถูกสลับเลขให้ถูกไม่ว่าจะเป็นเลขโต๊ดเลขตรงสามตัวตรงสามสองตัว เขาได้ตลอดนะเขาได้ตลอดมาเพราะว่าเขาเลือกเลขจับไขว้มีวิธีทำทำให้ถูกหลักเพราะว่าเลขไม่เคยเปลี่ยนเลขของอาจารย์ทำมาอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเลขคำนวณ คำนวณจากหวยที่ออกแล้วเนาะออกอะไรแล้วงวดหน้ามันจะเป็นอะไรมันก็จะส่งกันมาเป็นอย่างนั้นมาตลอดถ้าเชื่อใจมั่นใจก็เข้ามาได้แล้วก็อยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เข้ามาก่อนก็ ตรงนี้แคปไว้ก่อนเบอร์โทรและเบอร์โอนนะคะเข้ามาเป็นสมาชิก ไม่ต้องรอค่ะเนาะรอบนี้มันจะยาวแล้วทีเนี้ยมันจะไปยาวแล้ว เข้ายาวแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะหยิบจับยังไงยังไงก็ต้องตรงของอาจารย์ละรอบเนี้ย อาจารย์คิดว่าคำนวณดูแล้วยังไงต้องมาเนาะก็แคปไว้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองเบอร์นี้เท่านั้นนะคะอย่ากดผิดอ่านเบอร์ให้ตรงแล้วก็โทรมาโชคดีได้คุยกับอาจารย์ถือว่าเป็นบุญของท่านเป็นดวงสมพงษ์กันนะคะ ที่จะได้ร่ำรวยต่อกันเนาะ อ่ะตามนี้เนาะ ทีนี้ก็อาจารย์ก็จะให้เลขเอ่อแล้วก็จะแจ้งพี่น้องหน่อยเมื่อวันเมื่อวานนั้นอาจารย์เรียงเลขผิดเนาะก็คือหลักร้อยนะร้อยเพิ่มแต้มอ่ะหลักร้อยมันเป็นสองมันต้องสอง สาม สี่นะอ่ะเนี่ยสอง สาม สี่นะอ่ะแก้ข่าวแก้แก้ให้แล้วพี่น้องแคปเอาใหม่ก็ได้หลักร้อยเพิ่มแต้มต้องเป็นสอง สาม สี่นะใครที่มองไม่เห็นสอง สาม สี่ก็คือเลขสวยค่ะอาจารย์ก็ยังชอบอยู่นะคะวิ่งบนก็คืออ่ามันเป็นเลขอยู่ในนี้ด้วยนะคะอ่ะพี่น้องชอบก็แคปไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เข้ามาคุยกันก็ให้หายคิดถึงเนาะเดี๋ยวพี่น้องบอกหายหายไปอาจารย์นะไม่ค่อยได้เจออ่ะอันนี้แคปได้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อันนี้คือ สูตรล่างพี่น้องบางท่านอาจารย์เพิ่งออกไปแล้วพี่น้องก็บอกมาว่าอาจารย์ลงสูตรบนด้วยสูตรล่างให้ด้วยบางทีพี่น้องอาจจะดูไม่ถึงดูไม่ทันนะเพราะฉะนั้นก็ติดตามทุกคลิปแล้วก็ดูแล้วก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งกดลูกศรสามเหลี่ยมนะกดถูกใจแชร์ไปตามเพื่อนตามกลุ่มเพราะฉะนั้น ถึงเวลาจะได้หากันเจอเพราะว่าโลกโซเชียลนะบางทีเลิกติดตามงวดเดียวหาไม่เจอแล้วเพราะมัน ติดไปไกลละตามนั้น อ่ะตามนั้นเนาะ แคปได้เลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เบอร์นี้อย่าลืมถ้าพี่น้องไม่ทันแคปไว้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าหลักร้อยเนาะ หลักร้อยหลักร้อยงวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยสิบ ก็ต้องขออภัยมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆอย่างที่ที่วาดไว้ฝันไว้ตรงเนาะแต่ว่ามันเข้าอ่ามันมันเข้าอ่าหน่วยสิบแล้วก็เข้าหลักร้อยเข้าหลักแสนคือสามตัวหน้าสามตัวท้ายเข้าดีนะคะรอบนี้มีสี่มีศูนย์มีสองพี่น้องก็ชอบอันไหนก็จัดไปแคปได้เลยค่ะ แคปเลยนะ ทีนี้ก็ สูตรเด่นเนาะสูตรเด่นงวดที่แล้วเข้าเก้าหนึ่งตรงๆเนาะแต่อันเนี้ยบอกพี่น้องก่อนว่าต้องกลับทุกครั้งนะคะกลับทุกครั้งเพราะว่ามันไม่แน่นอนหรอกบางทีมันก็ออกออกกลับบางทีก็ออกตรงๆเนาะรอบนี้ก็คือเลขพวกเนี้ยอาจารย์จะทำงวดต่องวดแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าให้สอนสอนยากเพราะว่ามันต้องเรียงตามลำดับแต่ถ้าใครเก่งก็จะมองรู้นะว่าอาจารย์ทำแบบไหน อบอกให้แล้วว่าทำถ้าพลาดตัวหนึ่งมันยาวเลยนะมันจะเรียงตัวผิดไปยาวเลยทีนี้มันก็จะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องก็คอยดูเอาแล้วก็เลขตัวหนึ่งนะชอบเลขอะไรอย่างงวดงวดที่แล้วถ้าชอบเก้ามันก็จะมีเก้าหนึ่งถ้าชอบหนึ่งมันก็จะมีเก้าหนึ่งนั่นแหละ คือเลือกให้ถูกเท่านั้นเองเนาะไม่ใช่ว่าให้เล่นหมดนี่ อันนี้เขาเรียกว่าชุดคัดเล่นนะคะชุดคัดเล่นเนาะเอาไว้อาจารย์จะเขียนไว้ตามมุมแล้วกันว่าเป็นชุดคัดเล่นเนาะเพราะว่าพี่น้องจะได้เข้าใจบางคนเข้ามาพอถึงโอ้โหฉุนเนี่ยปี๊ดเลยควันขึ้นเลยฮะไฟลุกเลยบอกโหอาจารย์บ้าอะไรเนี่ยให้หวยขนาดนี้เยอะอย่างนี้สามสิบสี่สิบหางอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องเข้าบางทีไม่เข้าค่ะเนาะถ้าเลือกไม่ถูกไม่เข้านะอ่าเพราะฉะนั้นก็ตามนั้น ดิฉันก็จะเขียนไว้ทุกครั้งว่าอย่าลืมกลับนะคะกลับทุกครั้งค่ะเนาะแคปได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ที่แล้วออกเนาะ เลขล่างเนี่ย เลขล่างก็ที่พี่น้องได้เงินก็คือ วิ่งหนึ่งวิ่งสองเนาะแล้วก็ถ้าเล่นเป็นเนี่ยอย่างที่เขาบอกเนี่ย จะ กลับไปกลับมาแล้วก็ดูชุดคัดเล่นว่ามันใช้ตัวไหนเอาตรงนั้นอ่าถ้ามันเป็นเก้าหนึ่งก็เอาเก้าหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยกลับหนึ่งเก้าเอาเป็นน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องทำตามนี้นะคะ ต้องเล่นให้เป็น อันนี้ก็งวดที่แล้วเนาะอันเนี้ยเนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะ อาจารย์คัดมาให้ตรงพยายามให้ตรงที่สุดพยายามจะไม่ให้กลับไม่ให้เสียเงินแต่ว่าต้องกันไว้นะคะ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะได้ อ่ะมาแล้วค่ะ ล็อกห้าล็อกสี่นะ วิ่ง ให้วิ่งห้าวิ่งสี่ลองก็คือเก้าเจ็ดสองหกแปดศูนย์อ่าชอบเลขอะไรก็จัดไปนะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรดูเป็นวิทยาทานเท่านั้นอ่าอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรคนเราบางทีเขาก็จะมีสูตรของตัวเองมีอาจารย์ของตัวเองที่ ทำมาตลอดแล้วก็รวยมาตลอดก็ได้เราไม่ว่ากันอ่าก็คิดให้ดีดีกว่าไปหว่านแหลงอวนตกเบ็ดทั้งทุกสิ่งทุกอย่างพอได้ก็ได้นิดนึงเสียก็เสียเต็มๆแล้วก็เสมอหายากนะ อ่ะก็ว่ากันตามนั้นเนาะ ก็อาจารย์ก็ทำตรงนี้มานาน ก็ พี่น้องก็ถ้าเชื่อก็ตามไป นะถ้าท่านใดให้ความไว้วางใจก็เข้ามาเป็น วี ไอ พี เข้ามาเป็น วี ไอ พี เนี่ยอาจารย์ให้เลขห้าหาง นะบางงวดก็หกหางบางงวดก็ห้าหางอ่าก็จะทำเครื่องหมายให้อ่าถ้าอ่าทำให้ห้าหางก็คือเครื่องหมายดอกจันสีแดงจัดหนักจัดเต็มเครื่องหมายกากบาทดอกจันสีน้ำเงินก็จัดตามกำลังทรัพย์หรือเล่นหมดเลยก็ได้มันก็จะมีเลขอยู่กันตัวกันบ้างแล้วก็ตัวเน้นๆเนาะบนคือบนล่างคือล่างเราไม่เอ่อเราไม่ได้ให้เล่นแบบเล่นบนแล้วกันล่างด้วยนะเล่นล่างกันบนไม่มีค่ะบนคือบนเลขจะไม่เหมือนกันมันไม่มีหรอกค่ะนานๆจะออกเลขเดียวกันเนี่ย <coughs> สักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้อง บน คือบนล่างคือล่างบนห้าหางล่างห้าหางพี่น้องเคยเห็นใช่ไหมคะเพราะว่าอาจารย์เคยเคยทำมาเอ่อออกบนด้วยล่างด้วยออกสามตัวด้วยออกวิ่งด้วยวิ่งบนวิ่งล่างบางทีเข้าเต็ม steam เข้าเต็มเต็มเข้าทุกชุดเข้าทุก choice นะคะงวดที่แล้วเข้าวิ่งหนึ่งงวดนี้ ก็คิดว่าน่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างมั่นใจเนาะก็มั่นใจแต่พี่น้องก็ไม่ต้องเชื่อเต็มร้อยหรอกค่ะก็พี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะว่าบางคนก็จะมีสูตรดับของตัวเองบางคนก็จะมีสูตรเด่นของตัวเองแต่ว่าพี่น้องที่เชื่อมั่นอาจารย์เล่นให้หมดทุกตัวนะอย่าตัดตัวนั้นตัวนี้ออก บางทีเรามองว่าไม่สวยบางทีเราฝันหรือเราทำอะไรแล้วมันเป็นดับบางทีมันกลายเป็นเด่นก็ได้ดับเยอะหลายตัวบางทีกลายเป็นเด่น ก็ตามนั้นล่ะค่ะ พี่น้อง อาจารย์ก็บอกได้แค่นี้เนาะวันนี้ก็เอาโชคเอาลาภมาให้ใครถูกใจใครอยากจะเข้ารีรอมานานแล้วตัดสินใจสักทีตัดสินใจก็โทรมาโชคดีได้คุยกับอาจารย์นะแล้วก็อาจารย์ก็จะรับเข้าไว้เพราะเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยเราโทรหากันปุ๊บมันจะเชื่อมต่อไลน์ของอาจารย์อัตโนมัติเลยถ้าหากพี่น้อง โทรเข้ามา อัตโนมัติก็จริงแต่ถ้าหากมันเราไม่ได้รับหรือไม่นั่นก็ ก็ต้องอตัดออกก่อนแต่ถ้าตั้งใจที่จะเข้ามาเป็น วี ไอ พี ก็โทรเข้ามาโทรเข้ามาก็ จ่ายค่าสมัครเนาะมีค่าสมัคร อ่าเป็นสมาชิกจะเป็นเป็นรายสาม อ่าหกเดือนหรือว่าจะเป็นอ่าราย ตลอดชีพ ก็ราคาก็จะต่างกันแต่ว่าถ้าท่านใดอยากได้ตลอดชีพก็ทักเข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็มีการบอกบุญกันในไลน์ในเฟซอยู่ <laughs> ก็มีไลน์ขึ้นมาปิ้งปิ้งปิ้งขอบพระคุณมากๆท่านใดที่ช่วยทำบุญกับคนที่ ผ่าตัดเนาะผู้เจ็บป่วยผู้ที่ไม่มีทุนกำลังทรัพย์แต่อยากมีชีวิตรอดพี่น้องก็ก็ขอบคุณพี่น้องที่ได้ช่วยกันเนาะเป็นสะพานบุญด้วยกัน โอเค วันนี้ก็ ขอให้พี่น้อง มีความสุขกับวันหยุดนะคะ อ่าแล้วก็มีสิ่งใดอยากจะช่วยซื้ออยากจะช่วยซื้อกาแฟสดนะเป็นกาแฟอ่าอ่า บำรุงสุขภาพเนาะเพื่อสุขภาพลดความตัดของที่ไม่ดีออกอย่างไขมันพวกไขมันที่เกินอ่าพุงหมาน้อยอ่าบางคนก็จะขึ้น แขนใหญ่ขาใหญ่เนาะเอ่อมันมันเป็นหลายส่วนนะบางคนไม่เหมือนกันสะสมไม่เหมือนกันคนสะสมที่ลำไส้ที่พุงอันนี้เป็นผลไม้ที่ดีมากสามสิบเอ็ดชนิดเนี่ย เป็นผลไม้ที่เป็นยาระบายเป็นยาถ่ายไปในตัวแล้วก็ความหวานก็จากหญ้าหวานแล้วก็ความมันก็จากผลไม้จากถั่วจากอะไรทั้งนั้นอันนี้สำหรับพี่น้องที่ไม่ค่อยทานผลไม้เนาะอันนี้ดีมากๆเลยอบแห้งยังมีผลประโยชน์อยู่ในนั้นมากมายแล้วก็วิตามินพี่น้องวิตามินซี แก้ เป็นสร้างคอลลาเจนให้ร่างกายเนาะวิตามินซีเนี่ยพี่น้องก็รู้อยู่ว่าทานแล้วป้องกันอนุมูลอิสระหลายหลายอย่าง ที่เข้ามาไวรัสทั้งหลายทั้งปวงถ้าเรามีพวก กรดด่างพวกเนี้ยมัน มันพวกมีกรดเยอะด่างก็จะคอยช่วยเนาะพี่น้อง อ่ะแล้วก็วิตามินดี ทุกคนต้องทานอยู่แล้วเนาะแต่ว่าทานยี่ห้ออะไรแต่ขอให้ทานถึงไม่ทานของอาจารย์ก็ต้องทานยี่ห้ออื่นนะเพราะว่าบางทีสวเพราะว่าเขาต้องทานจากเด็กๆนะเด็กๆทานผลไม้หรืออะไรวัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบทานของเปรี้ยวของอะไรกันแต่เราอะไม่ไหวแล้วฟันก็ไม่ไหวอะไรไม่ไหวทานวิตามินซีดีสุดค่ะ เอาละวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามกันมาตลอดเนาะ ก็อยากเข้า วี ไอ พี ก็ตามนี้นะคะ งวดนี้อยากปลดหนี้ก็ลองดูลองเชื่อใจกันดูไม่ต้องยืนมองละไม่ต้องนั่งคอยดูคอยฟังลองตัดสินใจเข้ามานะคะวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีค่ะ